บ้านเดี่ยวสองชั้น สไตล์พูลวิลล่า สไตล์รีสอร์ท กลางเมืองลาดพร้าว ลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด ถนนสังคมสงเคราะห์ สิบสี่ บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านสีขาว ทาด้วยสีขาวตกแต่งโทนสีขาวทั้งหมด ในบ้านจะดูแล้วอบอุ่น สบายตา เป็นบ้านที่เจ้าของบ้านอาออกแบบดีไซน์ วางฮวงจุ้ยไว้ได้ดีทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นทิศทางลม ทิศทางแสง แล้วก็ฮวงจุ้ยก็คือมีน้ำ น้ำเนี่ยจะเป็นยินหยางในการรับถุงเงินนะคะ รับเงินรับทรัพย์ ตรงนี้ไม่ให้รั่วไหลไปไหน การออกแบบการวางผัง วางแปลนของบ้าน วางพื้นที่ใช้สอยได้ลงตัวเลยทีเดียว ไม่จะว่าจะเป็นมุมต้นไม้ ปลูกต้นไม้ มุมจัดสวนเล็กๆ ระหว่างช่องแสงของบ้าน รอบๆบ้านก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เห็นไหมคะคุณผู้ชมคะ บ้านหลังนี้ถูกออกแบบด้วยเจ้าของบ้านที่เป็นนักตกแต่งภายในอินทีเรีย ที่เจ้าของหมู่บ้านจัดสรรหลายๆโครงการใช้บริการกับท่านเจ้าของบ้านหลังนี้อยู่ ราคาก็ตามที่เจ้าของเลยนะคะ ที่ที่เรามารีวิวคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูในวันนี้ บ้านสวยมาก ใครได้เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้แล้วจะรู้สึกแบบอบอุ่น รู้สึกสบายตา เหมือนได้อยู่บ้าน สามร้อยหกสิบห้า วัน พักผ่อนด้วย แล้วก็ทำงานด้วย บ้านหลังนี้จะมีเนื้อที่อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด ตารางวา พื้นที่ใช้สอยของบ้านนี้จะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ ตารางเมตร พื้นที่เต็มๆคือใช้สอยทุกอณูของบ้านเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นมุมสวน ไม่ว่าจะเป็นอันนี้อยู่ในส่วนของห้องรับแขกห้อง living room จะจัดออกมาได้ลงตัวเลยทีเดียว กว้างขวางมากนะ ตอบโจทย์เลยทีเดียว ข้างๆสระว่ายน้ำเล็กๆ ตรงนี้ก็จะมีมุมรับรอง นั่งเล่นสบายๆ ในบริเวณบ้านเลยทีเดียว แล้วก็ภายในบ้านก็จะมีห้องรับแขกนะคะ ใหญ่โตมากตรงนี้สามารถที่จะแล้วก็รองรับได้หลายคนเลยทีเดียว แล้วก็จะมีฝ้า แล้วก็จะมีแอร์ ฝ้าฉาบเรียบติดด้วยแอร์หลุมนะคะ แอร์ซ่อน แอร์หลุมนั่นเองนะ เรามาดูห้องรับแขกกันภายในบ้านเลย ห้องรับแขกก็จะเป็นประมาณนี้ มีกระจกรอบๆบ้าน ให้พลังงานลม พลังงานแสงจากธรรมชาติ ไหมคะ ถูกออกแบบไว้ลงตัวเลยทีเดียวนะคะ บ้านหลังนี้ เห็นไหมคะ ห้องรับแขก แล้วก็จะมีโต๊ะตัวใหญ่ๆในห้องรับแขก เพื่อที่จะนั่งทำงานไปด้วยก็ได้ แล้วก็จะมีในส่วนของมุมสวน มุมสีเขียว บริเวณรอบๆบ้าน แล้วก็จะมีห้องนอนผู้สูงวัยกับห้องน้ำติดกันเลย ตรงนี้แล้วก็พร้อมตู้เสื้อผ้า บริเวณข้างๆก็จะปลูกต้นไม้ทำสวน ทั้งสองฝั่งรอบๆบ้านเลยนะ เห็นไหมคะ มีต้นไม้ ให้รับแสงกับธรรมชาติ มีบันไดขึ้นไปบนหลังคาบ้านหลังนี้นะ เห็นไหมคะ มุมสวนข้างๆบ้านสามารถมีพื้นที่เหลือๆไว้จัดสวนได้อีกนะคะ พื้นที่เหลือๆเลย เข้ามาที่ห้องอ่ารับแขกห้อง living room ก็อ่ามองเห็นสระว่ายน้ำ มองดูแล้วเพลินสบาย สามร้อยหกสิบห้า วันนี้อยากอยู่บ้านทุกวัน มีความสุขทุกวัน เพื่อนๆมาก็สามารถที่จะต้อนรับเพื่อนๆได้เป็นสิบๆท่านเลยทีเดียวนะ นะคะ ดูนะคะ คุณลูกค้าดูนะ ตรงนี้ ถูกหลักฮวงจุ้ยมากบ้านหลังนี้ แล้วอยู่กลางใจเมืองด้วย อยู่ในลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด สามารถที่จะเดินทางได้หลายเส้นทางมากมายเลยทีเดียว ไม่จะเป็นรัชดา ถนนลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด ถนนเลียบด่วนรามอินทรา ถนน เอกมัยเชื่อมต่อเอกมัยเห็นไหมคะ โต๊ะทำงานหรือว่าโต๊ะรับแขกใหญ่โตเลยนะ เห็นไหมคะ แล้วก็จะออกแบบไว้ลงตัวมีหน้าต่าง มีประตู มีช่องแสง รับลม รับแสงนะคะ จากธรรมชาติ ดูแล้วอบอุ่นสบายตา โทนสีขาว ให้ความอบอุ่น ให้ความสว่าง ดูแล้วสบายตา นะ ทำให้บ้านดูโล่งโปร่ง กับทำเลแบบนี้ กับราคาแบบนี้ กับเจ้าของที่ตกแต่ง ใครได้บ้านหลังนี้แล้ว ไม่ต้องมาตกแต่งภายในเลย ทางเจ้าของบ้านได้ออกแบบได้ตกแต่งไว้หมดแล้ว แต่เจ้าของบ้านอายุบ้านก็ค่อนข้างที่จะนานแล้วเหมือนกันนะ อายุบ้านหลังนี้ก็ประมาณ สิบสาม สิบสี่ ปีได้ แต่สภาพบ้านยังคงโอเคอยู่เนื่องด้วยเจ้าของบ้านใช้วัสดุในการตกแต่งอย่างดี ตรงนี้เดี๋ยวเราลองไปดูห้องนอนกันนะ บ้านหลังนี้จะมีสองห้องนอน ห้องนอนนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่ Master Bedroom นะ Master Bedroom ก็จะประมาณนี้ ได้รับช่องแสงนะ วางเตียง King Size ใหญ่ๆได้เลย อันนี้เจ้าของบ้านท่านนี้ก็จะอ่าอ่าอยู่ท่านเดียวนะคะ กับคุณแม่ก็บางครั้งก็จะเอาคุณแม่มาอยู่ด้วย ก็จะประมาณอยู่ท่านเดียวนะ เห็นไหมคะ เชื่อมต่อกับอ่าสระว่ายน้ำด้วย แล้วก็จะมีอ่าประตูที่มีระเบียงไว้ปลูกต้นไม้ข้างๆเพื่อรับแสงนะ ตัวนี้ บ้านหลังนี้ให้แสงธรรมชาติจริงๆนะ เย็นมากอยู่แล้วสบายเย็นเนื่องด้วยมีน้ำอยู่ตรงบริเวณภายในบ้านสระว่ายน้ำอยู่ภายในบ้านนั่นเอง เห็นไหมคะ บ้านสีขาว วาง layout วางตัวบ้านได้ลงตัวเลยทีเดียว ไม่จะว่าจะมีห้องทำงานขนาดอ่า สี่ถึงห้า ท่านนั่งได้สบายเลยนะ เพราะว่ามีช่องหน้าต่าง แล้วก็มีหน้าต่างนะ ให้ดูแล้วไม่อึดอัดทำงานในบ้านได้จะอยู่อาศัยก็ได้ บ้านหลังนี้นะ จอดรถในบ้านได้สองคัน หน้าบ้านได้สี่คัน มีสองห้องนอน แล้วก็สองห้องน้ำ ห้องนอนจะเป็นห้องนอนใหญ่ห้องนอนนี้ ก็จะเตียงประมาณนี้เลยใหญ่ๆ king size ประมาณนี้ นี่ท่านอยู่ท่านเดียว ท่านจะวางเตียงแค่ประมาณท่านท่านนอนท่านเดียวนะ ก็จะรอบๆบ้านก็จะมีปลูกต้นไม้ มีประตูที่เชื่อมต่อเห็นห้องน้ำไหมคะห้องน้ำก็จะมีอ่างอาบน้ำด้วย แล้วก็จะมีห้องน้ำแยกอีกต่างหาก ห้องนอนห้องนี้จะทำเป็น walk-in closet มีตู้เสื้อผ้าในห้องนอน แต่งตัว ตู้เสื้อผ้าใหญ่โตมากนะ ตรงนี้ถูกออกแบบไว้อย่างลงตัวแล้ว ช่องแสงข้างๆ เห็นไหมคะ ช่องแสงอีกแล้ว บ้านหลังนี้เน้นช่องแสงธรรมชาตินะคะ นะ เห็นไหมคะช่องแสงอีกแล้วเนี่ยค่ะ อ่างอาบน้ำใหญ่โตเลย เข้ามาก็จะมีห้องน้ำ ห้องน้ำก็ประมาณนี้เลยนะ แยกเปียกแห้งไว้ให้เรียบร้อยนะ ใครไม่อยากนอนที่อ่างอาบน้ำ นอนอาบน้ำในอ่างก็มาอาบน้ำที่ shower ตรงนี้ได้เช่นกัน เห็นไหมคะ มีช่องแสง ช่องแสงอีกแล้ว รอบๆบ้านเลยนะเน้นช่องแสงบ้านหลังนี้เน้นแสงธรรมชาติ ดูแล้วมันจะสบายอ่ะ อยากอยู่บ้าน พอเข้าไปในบ้านแล้วรู้สึกแบบเหมือนมีความแบบเป็นธรรมชาติอ่ะ ใครได้เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ถือว่าโชคดีมากเลย กับทำเลแบบนี้ใกล้เลียบด่วนรามอินทราใกล้เซ็นทรัลอ่า เลียบด่วน ใกล้แมคโคร ใกล้บิ๊กซีโลตัสห้างคริสตัลปาร์คนะไม่ว่าจะเข้าเมืองก็ใกล้รัชดาเหม่งจ๋ายเชื่อมกันหมดเลย หลายเส้นทางรถไม่ติดนะ บ้านหลังนี้อยู่กลางใจเมืองจริงๆ แต่ว่ารถไม่ติดเลย เข้าเมืองได้ ออกเมืองได้ ใกล้ทางด่วน ใกล้ถนนพระรามเก้า จะเข้าทองหล่อ จะเข้าเอกมัยได้หมดเลยเห็นไหมคะ บ้านหลังนี้เน้นช่องแสงประตูใหญ่เชื่อมกับสระว่ายน้ำนะ แล้วก็มาที่ living room เราสามารถที่จะจัดวางอะไรได้อีกมากมายเลย แต่เจ้าของบ้านท่านได้จัดวางไว้แล้ว ดูเป็นระบบดูถูกหลักฮวงจุ้ยไว้แล้ว ใครที่เข้ามาก็ถือว่าหิ้วกระเป๋าเข้ามาได้เลย อาจจะไม่ต้องมาทำอะไรแล้ว อาจจะมีปรับปรุงบ้างเล็กๆน้อยๆในส่วนของวัสดุที่อายุการใช้งานมันยาวนานแล้ว มันอาจจะชำรุดเราอาจจะมาปรับเปลี่ยนเป็นบางจุดนะ ตรงนี้ใช้คำว่าปรับเปลี่ยนเป็นบางจุดบ้าง อาจจะมีในส่วนของพื้นบ้านแล้วก็ ตรงรอบๆไม้ระแนงตรงรอบๆบ้านอาจจะอายุสิบกว่าปีแล้วอาจจะมีผุอาจจะเปลี่ยนบ้างนะคะเจ้าของบ้านท่านก็จะมีชี้แนะไว้อยู่แล้วว่าอันไหนที่ควรจะเปลี่ยนอันไหนที่ไม่ควรจะเปลี่ยน นะคะเราลองมาดูตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ห้องทำงานห้องทำงานก็จะประมาณนี้เลยนะ สามารถที่จะจัดวางโต๊ะทำงานได้ สัก สาม สี่ คน ห้า คนแล้วแต่เราจะจัดตรงนี้สามารถจัดได้นะ เพราะมีหน้าต่างระบายอากาศแล้วก็ติดแอร์มีอยู่หน้าสระว่ายน้ำนะเราอาจจะวางหัน โต๊ะหันหน้ามาทางสระว่ายน้ำอันนี้ก็ได้เช่นกันเห็นไหมคะช่องแสงแล้วก็มาดูที่จอดรถ โรงจอดรถก็จอดรถในบ้านได้สองคันบ้านหลังนี้นะแล้วก็หน้าบ้านจอดได้สี่คัน ลองดูนะคะลักษณะที่จอดรถก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมคะช่องแสงอีกแล้วอันนี้โรงจอดรถ นะ ถูกออกแบบไว้อย่างลงตัวเลยทีเดียว กับบ้านหลังนี้ ถูกหลักตามฮวงจุ้ย ลม น้ำอากาศถ่ายเทสะดวก หายใจนี่คล่องเลยนะคะเรามาดูส่วนอของครัวกันนะคะห้องครัวก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ห้องครัวก็จะมีหน้าต่างระบายอากาศแล้วก็พร้อมเอาแก๊สพร้อมกับฮูดดูดควันนะ ห้องครัวก็จะทำวางเลเยอท์ไว้ประมาณนี้เลยแล้วก็จะมีครัวนอกอยู่ด้านข้างลานซักล้างอยู่ด้านข้างแล้วก็จะมีมุมสวนดอกไม้ สวยงามเช่นเดียวกันโต๊ะทานอาหารโต๊ะวางอาหารสำหรับไว้ปรุงอาหารใหญ่โตนะตัวนี้น่าจะได้สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดท่านเลยนะ ประมาณเต็มที่ก็แปดท่านหรือว่าจะ เข้ามาในบ้านอาจจะมี meeting มีอะไรกันก็สิบกว่าท่านก็สามารถที่จะรองรับได้วางอาหารแล้วก็อาจจะ ยืนรับประทานแบบตามอัธยาศัยแบบนี้ นะท่านเจ้าของก็ตกแต่งออกแบบไว้ได้ลงตัวตามหลักฮวงจุ้ยเลยอาจารย์ที่มาวาง layout ของบ้านนี้ก็คืออาจารย์ตะวันนะที่เป็นซินแส ที่ดูเรื่องฮวงจุ้ยนะนี่ค่ะข้างๆบ้านก็จะมีลานซักล้างมีครัวไทยนะ เห็นไหมคะมุมจัดสวน สวยงามเลยทีเดียวลงตัวนะออกแบบได้สวยงามมากๆกับราคาอยู่ที่สิบหกล้านบาทเห็นไหมคะติดฝ้า ฝ้าบนเพดาน ฝ้าหลุมนะตรงนี้ แล้วก็ติดแอร์ ติดแอร์ซ่อนนะคะแอร์หลุม แอร์ตัวนี้ก็สามารถที่จะล้างแล้วก็สามารถที่จะเติมน้ำยาแล้วก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะเห็นไหมคะ ดูแล้วสวยงามเลยทีเดียวนะ สระว่ายน้ำในบ้าน ดูแล้วอบอุ่นสบายตาร่มรื่น มีพื้นที่สีเขียว มีต้นไม้ บริเวณบ้านรอบๆบ้าน ทำสวนไว้เล็กน้อย ดูแล้วไม่เป็นภาระ ไม่ได้ใหญ่โตนะ กับบ้านหลังสีขาว สไตล์พูลวิลล่า สไตล์รีสอร์ท กลางใจเมือง ลาดพร้าว รัชดา เหม่งจ๋าย ออกได้ เข้าเมืองได้ ออกเมืองได้ อยู่กลาง ระหว่างกลางอะนะ ถือว่าเป็นในเมืองรถไฟฟ้าผ่าน หน้าปากซอยลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด เรามาดูหน้าบ้านกัน หน้าบ้านก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ หน้าบ้านของบ้านหลังสีขาวบ้านหลังนี้ นะ เห็นไหมคะ หน้าบ้านก็จะจอดรถได้ประมาณสี่คันอย่างเงี้ย ข้างๆกับบ้านหลังนี้ก็จะมีโครงการ อ่า ราคาบ้านก็ สามสิบ กว่าล้านขึ้นถึง เจ็ดสิบ ล้านเลยทีเดียวนะ ใกล้ๆกับบ้านหลังนี้ เนื้อที่ของเขาจะเล็กกว่าของเราด้วยประมาณ ห้าสิบ กว่าวาก็ สามสิบ กว่าล้านแล้วนะคะ ห้าสิบ วา แต่ของเรานี่ เจ็ดสิบเอ็ด ตารางวาเลยนะ กับพื้นที่ใช้สอยถึง สองร้อยยี่สิบ ตารางเมตรเลยทีเดียวนะ ตรงนี้ เห็นไหมคะ ถนนหน้าบ้านก็จะกว้างๆประมาณนี้เลยนะ นี่ค่ะ กว้างรถสวนกันได้ จอดรถหน้าบ้านได้นะ ใกล้ๆกันนี้ก็จะมีบ้านคฤหาสน์ใหญ่โตเยื้องๆกับบ้านหลังของเราเลยนะ เห็นไหมคะ หน้าบ้านก็จะประมาณนี้เลยนะ ดูหน้าบ้านกัน วันนี้ Natpatsorn นะคะ พามาชมบ้านกลางเมืองเลย กลางเมืองลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ ถนนสังคมสงเคราะห์ สิบสี่ กลางใจเมืองเลยออกรัชดาได้ ใครที่สนใจบ้านหลังนี้สามารถดูรายละเอียดที่ลิงก์ด้านล่าง ช่องทางการติดต่อที่ด้านล่างได้